1เด็กชายธนพัฒน์จันศรีใหม่นะครับจากอนุบาลงามทองช่องวิ่งที่2ครับเด็กชายจตุรพัฒน์กาโมเนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเสด็จช่องวิ่งที่4เด็กชายภัครพลตู้เส้งนะครับจากจิตประชาราษฎร์ครับและช่องวิ่งที่4นะครับเด็กชายณัฐพัฒน์เพชรเกื้อจาก ไทยรัฐวิทยาครับ ที่5เด็กหญิงอาทิตยาชูแก้วจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านเสด็จ
เข้าที่ ระวัง
เอาละครับความน่ารักของเด็กเล็กๆนะครับที่กำลังจะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยนะครับดูกันเอาเองว่าสีอะไรเป็นสีอะไรนะครับแต่ตอนนี้สีฟ้านำอยู่ตามด้วยสีชมพู สีแดง และสีน้ำเงินน้ำใจนักกีฬานะครับผมไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นโรงเรียนใดเดี๋ยวจะผิดกันไปนะครับแต่ดูกันเอาเองนะครับดูกันเอาเองนะครับว่าใครเข้าเส้นชัยเป็นลำดับ ที่1 2 3นะครับให้อยู่ที่สายตาของทุกท่านในขณะนี้นะครับ สำหรับการแข่งขันในรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่111ครับวิ่ง80 เมตรรุ่นอายุ6ปีหญิง รอบคัดเลือกพวกที่2ครับ เข้าวิ่งที่3เด็กหญิงมาริยาสำเกิดนะครับ เอาละครับสำหรับพวกที่2นะฮะสังเกตกันว่าเป็นลูกหลานของใครร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจมุ่งสุดชีวิตกันถึงเส้นชัย ครับ เก่งมากๆนะครับทุกคนเลยนะครับลูกๆนักกีฬานะครับ ครับรายการแข่งขันรายการต่อไปประเภทลูกนะครับรายการที่112ครับวิ่ง80 เมตรรุ่นอายุ6 ปีหญิงนะครับรอบคัดเลือกพวกที่3ครับ ช่องวิ่งที่1เด็กหญิงปาริตาทิพย์แก้วจากบ้านหน้าเขาช่องวิ่งที่2เด็กหญิงพรทิตารักบำรุงจากไทยรัฐวิทยา ช่องวิ่งที่3เด็กหญิงณัฐนันท์ปรีชาจากอนุบาลงามทอง ช่องวิ่งที่4เด็กหญิงวราพรแก้วสุวรรณจากจิตประชาราษฎร์ ช่องวิ่งที่5เด็กหญิงกมลชนกอุปราจากบ้านเขารักและช่องวิ่งที่6เด็กหญิง กรกนกถิ่นวัดกลางจากศูนย์พัฒนาเล็กบ้านเสด็จครับ
ค่ะต่อไปเป็นรายการที่ 113 วิ่ง 80 เมตร รุ่นอายุ 8 ปีชาย รอบคัดเลือกพวกที่ 1
เอาละครับร่วมกันเชียร์นักกีฬานะครับที่ตัวกีฬานะครับ ผมประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะฮะบริเวณด้านหน้าเส้นชัยจะมีกล้องจับความเร็วอยู่นะครับ นายสุภวัฒน์พิทักษ์